สรุปผลงานตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ หน่วยงานทางการศึกษาจังหวัดพะเยา หน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดพะเยาได้ร่วมจัดการศึกษาให้กับประชาชนทุกช่วงวัย ภายใต้นโยบายเรียนดีมีความสุข ของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อลดภาระครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง โดยมีผลการดำเนินการดังนี้ ปรับวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการอบรมพัฒนาและให้ความรู้กับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการใช้ระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล โดยมีผู้ยื่นคำขอผ่านระบบ ดี พี เอ จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน และผ่านเกณฑ์การประเมินจำนวน สามร้อยสิบสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่น เน้นการดำเนินงานด้วยความโปร่งใสและไม่มีการทุจริต โดยดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้ครูกลับไปสอนที่ภูมิลำเนาของตนเอง ผ่านระบบจับคู่ครูคืนถิ่น Teacher Matching System ที เอ็ม เอส โดยมีผู้ยื่นผ่านระบบและดำเนินการสำเร็จจำนวน สิบสอง คน แก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยดำเนินการสำรวจสภาพหนี้ จัดทำฐานข้อมูล และจัดกลุ่มสภาพปัญหาหนี้สินของครู และบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดพะเยา มีผู้ลงทะเบียนสนใจขอปรับโครงสร้างหนี้จำนวน สามสิบเก้า คน จัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการ จัดให้มีหน่วยคอมพิวเตอร์เคลื่อนที่ Mobile Unit แก่สถานศึกษาขนาดเล็ก เพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ มีการจัดตั้งศูนย์ดิจิทัลชุมชน เพื่อเป็นศูนย์รวมระบบเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องฝึกปฏิบัติการจัดทำนวัตกรรม โครงงานนักเรียน และสื่อเทคโนโลยี ในการจัดการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณ coding เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime จัดทำระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ Digital Learning Platform โดยการพัฒนาและส่งเสริม ให้ผู้เรียนเข้าถึงแพลตฟอร์มการเรียนรู้แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย ที่หลากหลายสอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน เช่น แอปพลิเคชัน ไลน์ โอ เอ Google Classroom Google App YouTube Kahoot Quizizz และ e-Marketplace เป็นต้น เพื่อเป็นช่องทางให้กับผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ นักเรียนในโรงเรียนคุณภาพได้รับการพัฒนาส่งเสริมทุกด้าน ส่งผลให้นักเรียนมีความสามารถทางวิชาการ วิชาชีพ ดนตรีและกีฬา ได้รับการคัดเลือกเป็นนักเรียนรางวัลพระราชทานระดับจังหวัด และเข้ารับการคัดเลือกในระดับภาค ระบบแนะแนวการเรียน โคชชิ่ง และเป้าหมายชีวิต ขับเคลื่อนให้สถานศึกษาได้มีการแนะแนวการศึกษาต่อของผู้เรียนในสายอาชีพ และระดับมหาวิทยาลัย ผ่านแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันต่างๆ พัฒนาครูแนะแนวแกนนำ เพื่อขยายผลไปสู่ครูแนะแนวในสังกัด ส่งเสริมสุขภาพจิตนักเรียนวิถีใหม่ด้วย School Health Hero และส่งเสริมสุขภาพรอบด้าน โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีหน้าที่เป็นผู้ประสานงาน และเป็นผู้จัดการดูแลระบบให้สถานศึกษา การจัดทำระบบวัดผลรองรับมาตรฐานวิชาชีพ Skill Certificate ดำเนินการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ กับโรงเรียนที่เปิดสอนระดับมัธยมศึกษา ให้ผู้เรียนได้มีโอกาสศึกษาสายอาชีพ มีกลไกการวัดผล การรับรองมาตรฐานวิชาชีพ พัฒนาระบบการวัดผล ทักษะและสมรรถนะวิชาชีพ รองรับผู้เรียนสายอาชีวะที่ยังไม่สำเร็จการศึกษา การจัดทำระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษา และประเมินผลการศึกษา มีการจัดทำระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษา โดยส่งเสริมให้ประชาชนที่ยังไม่สำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐาน แต่มีความรู้ที่เกิดจากการเรียนรู้ด้วยตนเอง และมีประสบการณ์จากการประกอบอาชีพ ได้มีโอกาสเข้าสู่กระบวนการประเมิน และเพิ่มสมรรถนะอย่างเป็นระบบ และประเมินผลการศึกษา บูรณาการแบบองค์รวม ที่มีการสะสมหน่วยการเรียนรู้ หรือ credit bank เพื่อให้ผู้เรียนไม่ต้องเสียเวลาเรียนในระบบปกติ มีระบบวัดแววและความถนัดของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และกระบวนการวัดแววความสามารถพิเศษ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ มีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ดำเนินการยกระดับศักยภาพทางวิชาชีพ การเชื่อมโยงหลักสูตรอาชีวศึกษา กับมาตรฐานวิชาชีพต่างๆ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ฝึกทักษะอาชีพ เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะใหม่ New Skill เพิ่มสมรรถนะ Up Skill หรือทบทวนทักษะ Reskill ปัจจุบันมีนักเรียนนักศึกษาประกอบธุรกิจ เกิดรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ นอกจากนี้ได้จัดกิจกรรมฝึกทักษะอาชีพ ผ่านโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ให้กับประชาชน สร้างทักษะอาชีพที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการ จัดทำ เอ็ม โอ ยู รองรับการฝึกงานของนักเรียนนักศึกษา กับสถานประกอบการชั้นนำในจังหวัดและต่างจังหวัด เช่น บริษัทซูกิชิอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด บริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัดมหาชน สถานศึกษาปลอดภัย นอกจากนี้จังหวัดพะเยาได้ดำเนินการกำชับให้สถานศึกษาทุกแห่ง ปฏิบัติตามมาตรการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเคร่งครัด หลังจากมีการยกเลิกการอยู่เวรรักษาการในสถานที่ราชการ โดยมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ และซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษา มีการติดกล้องวงจรปิดในมุมที่เสี่ยง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการกำกับติดตาม การปฏิบัติหน้าที่ของยาม และรายงานความปลอดภัยในห้องเรียน ผ่านแอปพลิเคชัน Google Form มีการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัย และรับแจ้งเหตุการณ์ผ่านทางไลน์และโทรศัพท์ สร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือในด้านความปลอดภัย เช่น ตำรวจ มูลนิธิกู้ภัย ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ในการร่วมกันสอดส่องดูแลความปลอดภัยของสถานศึกษา จังหวัดพะเยาพร้อมตอบสนองนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต พะเยา Learning City ผ่านการพัฒนาการศึกษา สร้างโอกาส สร้างรายได้ ลดความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน